ไปร้อยไหมยกหางตา Foxy Eye มาทำไมครึ่งเดือนมันร่วงลงมา มันเกิดจากอะไร และเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง มีใครไหมครับที่เคยไปร้อยไหม Foxy Eye เคยไปร้อยไหมยกหางตา แล้วเกิดปัญหามันร่วงกลับมาอีกนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ้า
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ตอนนั้นมีปัญหาอะไรทำไมถึงคิด อยากจะไปร้อยไหม Foxy Eye จ้า
ตอนนั้นหางตาตกอะค่ะ แล้วอยากยกขึ้นมาเห็นแบบเอ่อมียิง
อืม อืม
ad ใน ไอ จี เยอะมากเลยเหมือนแก้แก้ได้เลย
อ๋อจะ อืม
แล้วเขาก็การันตีว่าอยู่ได้แปดถึงสิบสองเดือน
อ่าล่าสุดนี่ไปร้อยมากี่เส้นจ๊ะ
ไปร้อยมาข้างละสี่เส้นค่ะ
อ่าเป็นเหมือนที่เห็นในโฆษณาไหมจ๊ะ
ไม่เหมือนเลยค่ะ เขาก็บอกว่าอย่างเราขมับบางอาจจะอยู่ได้แบบมากสุดก็หกเดือน
อืม
แต่ทีนี้พอมา
อืม
follow up ก็อยู่ได้แค่แค่ครึ่งเดือนเองอะค่ะก็เริ่มตกมาเหมือนเดิม
อืม
จะเปลี่ยนแค่ตอนยิ้มเฉยๆอะค่ะหน้าปกติก็เหมือนเดิมเลย
อืม อืม ข้อดีของการร้อยไหมคือมันได้เกี่ยวเนื้อเยื่อใต้ผิว แล้วมันดึงขึ้นมาเลย คนก็จะรู้สึกโอ้โห มันดูดี แต่อย่าลืมนะครับ ผิวของเราเนี่ยนะครับยังเป็นผิวที่มีความบาง ต่อให้เราเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้ว มันก็ยังมีปัญหาเรื่องของผิวที่ยังมีความหย่อนอยู่ และที่สำคัญที่สุดที่หลายคนมองข้ามเลย กระดูกบริเวณขมับของเรามันทรุดครับ ตอนที่เราอายุน้อยๆ กระดูกขมับมันยกสวยครับ แต่พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ กระดูกบริเวณขมับมันเริ่มสึก ก็จะทำให้หนังตามันโดนถล่มลงมา เพราะงั้นถ้าเราไปร้อยไหม หรือบางคนยังไม่ได้ไปร้อยไหมมา แล้วเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้ง แล้วก็เสริมบริเวณขมับให้มันยกขึ้นมา ก็จะช่วยทำให้ผลของการร้อยไหมให้ตายกสวยขึ้น โดยที่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุทำไมครั้งนี้ถึงคิดว่าเออจะต้องทำให้ทีมคุณหมอซีมาดูแลและมาซ่อมผิวชั้นบนมาฉีดเสริมกระดูกละ
ก็อยากแก้ที่ต้นเหตุจริงๆอะค่ะเพราะว่าทำที่ปลายเหตุมาแล้วมันไม่
อืมโอเค
work
นี่คือรูปของคนไข้หมอที่อนุญาตนะ เวลาเราอายุขึ้นเลขสามหรือเลขสี่หรือมากกว่านั้น ผิวชั้นบนของเราจะเริ่มมีความหย่อนครับ แล้วที่สำคัญกระดูกขมับมันจะสึก เคสนี้คุณหมอในทีมหมอซีนะครับ นั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง เวลาที่ผิวชั้นบนเราเด้งขึ้น ตาสองชั้นสวยขึ้นไหมครับ สวยขึ้น ใต้ตาร่องแก้ม ผิวก็จะดีขึ้น แล้วถ้าจะฉีด Filler หมอใช้ Filler เสริมกระดูกบริเวณขมับแค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี ก็จะช่วย support ตรงกระดูกที่มันทรุดถล่มตาลงมานะ แล้วเสริมกระดูกบริเวณกลางแก้มแค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี แล้วก็ร่องฟันเคี้ยวแค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี และที่สำคัญถ้าอยากร้อยไหม การที่เราร้อยไหมวัสดุเกรดทั่วไปนะ เราต้องร้อยจำนวนเส้นเยอะ ก็คือเกรดเดียวกับที่เราใช้เย็บแผลนะ มันก็อาจจะเสี่ยงบวมเยอะเจ็บเยอะ และที่สำคัญคือไม่ไม่กี่เดือนบางทีมันร่วงแล้ว มันขาดง่าย เพราะมันเป็นวัสดุในการเย็บเย็บแผล มันไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อให้อยู่ได้เป็นปี หมอใช้ไหมอิตาลีครับ เพราะไหมอิตาลีเป็นวัสดุเกรดพิเศษเขาเรียก พี แอล เอ ซี แอล อยู่ได้หนึ่งปีครึ่ง ก็จะช่วยทำให้ตาของคนไข้เนี่ยยกสวยยิ่งถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนแล้วเราฉีด Filler เสริมกระดูกแล้ว และเราจบด้วยการร้อยไหมอิตาลีแค่เส้นเดียว ผิวคนไข้หมอเด้งขึ้น ขมับละมุนขึ้น ตาสองชั้นยกสวยขึ้น ภาพนี้คนไข้หมออนุญาตแล้วนะ คนไข้หมอตาตกนะครับ ผิวมีความหย่อนแล้วก็มีกระเปาะแก้มตรงนี้ หลังจากที่คุณหมอในทีมหมอซี นั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะแล้วฉีดฟิลเลอร์เสริมกระดูกขมับ เสริมกระดูกกลางแก้มกระดูกร่องฟันเคี้ยวใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ร้อยไหมอิตาลียกตานะนี่คือผ่านมาแล้วปีหนึ่งนะครับ คนไข้กลับมาบอกหมอว่ามันยังยกสวยอยู่สดใสอยู่ เวลาเราดูโฆษณาเราจะไม่ได้เห็นตัวเลขงานวิจัยพวกนี้นะครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการซ่อมผิวชั้นบนเขาเรียก monopolar อาร์ เอฟ ครับใช้ ArBeaute หัวยิงกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งคนไข้จะไม่เจ็บมากเป็นคลื่น monopolar อาร์ เอฟ นะครับส่วนถ้าจะฉีดฟิลเลอร์ให้ฉีดเสริมกระดูกนี่หมอใช้ฟิลเลอร์เบราโทโรของสวิตงานวิจัย ยี่สิบ ปี หมอซีได้เป็นตัวแทนของคุณหมอในประเทศไทยไปรับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์สมีคุณหมอเกาหลีได้ที่ สอง มีคุณหมอออสเตรเลีย คุณหมอสิงคโปร์ คุณหมอมาเลเซีย มาร่วมแสดงความยินดีกันในงานนะครับหลังจากที่หมอซียิงซ่อมผิวชั้นบนแล้วเสริมกระดูกขึ้นมานะอะไรดีขึ้นบ้างจ๊ะ
รู้สึกว่าตามันแบบสดใสกว่าเดิม ดูปิ๊งขึ้นมาเลย
ให้เทียบแล้วว่าการที่เราไปฉีดฟิลเลอร์อย่างเดียวหรือการที่เราร้อยไหมอย่างเดียวกับวันนี้เราได้มาซ่อมผิวก่อนแล้วค่อยดันฟิลเลอร์จากกระดูกชอบแบบไหนมากกว่า
ซ่อมผิวค่ะ มันเหมือนแบบไม่ได้แก้ที่ผิวจริงๆ
หมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณาไม่เอาเงินไปจ้างดาราแต่เอางบที่ต้องโฆษณาเอางบที่ต้องไปบวกค่ารักษาคนไข้มาเพิ่มวงเงิน Exclusive ทุกการรักษาคนไข้หมอจะประหยัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าใครมีคำถามอยากจะถามหมอซีเพิ่มเติมอย่าลืมไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอซีกันได้เลยนะและถ้าใครมีเพื่อนๆกำลังจะไปร้อยไหม Foxy Eye กำลังจะไปร้อยไหมยกหางตาหมอฝากช่วยกันกดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ